Bangkok Thailand อุ๊ย ลืมดู จะล้น มาทานข้าวกับปาริดานะคะ อาหารพร้อมแล้ว ร้อนร้อน ต้องรอสักครู่ไหมเนี่ย มันร้อนเกินไปนะ ยังจะซดไม่ได้ แต่ก็จะกินแบบเล็มๆเอา อันนี้ อ่า เล้งอันเนี้ยเนื้อเยอะมากนะ เนี่ยซื้อมาสามสิบบาทเอง มาต้มใส่ใบกะเพราใส่ใบผักชีไปเรื่อย มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ อืม หมูนี่จะเปื่อยจักหน่อยไหม เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งต้ม ใช้ได้ อืม กินอาหารซ้ำๆไม่ว่ากันเนาะ อืม อืม ผักในชิ้นค่ะ อืม มาดูตรงนี้สิ กินให้ดูไม่สะดวกเนาะ ไม่สะดวก แต่ก็กินได้อยู่ เนี่ย กระดูกหมู แต่เนื้อทั้งนั้นเลยอะเนื้อนะคะเนี่ย มันจะอร่อยนะ เนื้อส่วนที่ติดกระดูกอะ อืม ต้องว่ามีอะไร น้ำใส่หม้อ ตั้งไฟ เอ่อ ซดหอยนางรม ซุปหมูก้อน อู้ยมันใหญ่โพดพี่น้อง เดี๋ยวป้ายาจะแบ่งเนี่ย ขับคอโพด ยิ่งอยู่คนเดียวอยู่ อืม ติดคอมีคนช่วยเลย ไปสองคำพี่น้อง อืม ถ้าเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวขั้นต่ำก็คือ ประมาณห้าสิบบาทนะแถวเนี้ยเนาะ อันนี้เราซื้อมา สามสิบบาท มาปรุงนั่นปรุงนี่ อืม แล้วร้านที่ หน้าถนนใหญ่เนาะเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเย็นตาโฟเย็นตาโฟหรือว่าก๋วยจั๊บเนี่ยอ๋อเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทนะคะ อืม ก็เข้าไปดูรีวิวแล้วก็ อืม ยังไม่ไปชิมอ่ะ ลาไปก่อนได้พี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า ไปดาวกินอาหารซ้ำๆวนไปวนมาอย่างนี้ เนาะ น้ำต้มน้ำต้มกระดูกหมูก็มีประโยชน์นะคะ อืม แล้วก็เอ่อ ทำง่าย ราคาไม่แพง ไม่แพงเกินไป แล้วก็เป็นอาหารต้มเนาะ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่น้ำมันหรือว่าไม่ได้ทอดนะคะ อาหารทอดอะอะไรก็อร่อยอยู่แล้ว ผักทอดยังอร่อยเลย เพราะฉะนั้น ทานอาหารต้ม บ่อยๆกว่าดีกว่านะ เอาเอาว้าวยาวไปยาวไป เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much everyone. Bye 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 bye.